น่ารักเห็นไหมน่ารักมุ้งมิ้ง เราก็เล่นสีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังตัวนี้กันค่ะ แฮมชีสนะคะ หรือโบโลนาแฮมชีสนั่นเอง มีนาจะบอกว่าไม่ว่าจะอบกับเตาอบนะคะ หรืออบกับ air fryer เราก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ดูวิดีโอกันให้ยาวๆนะคะ งวดนี้มีนานวดมือและมีเทคนิคการนวดมือที่นวดแป๊บเดียวค่ะ ทำยังไงให้ได้ขนมปังนุ่มมากๆแบบนี้ ถ้าดูไม่จบถือว่าพลาดตอนสำคัญนะคะ
อ้าวเดี๋ยวชั่งก่อน น้ำ น้ำอุ่นนะคะ กับนมค่ะ กับนม รวมกันให้ได้ครึ่งถ้วยตวง มีนาชั่งให้ด้วย บางคนแบบว่า ขอเป็นแบบชั่งให้ด้วย น้ำกับนมนะคะ รวมกันให้ได้ครึ่งถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวงก็มีนาก็จะชั่งให้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม อ่ะ เสร็จแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนี่แหละ อ่ะ ลืมไปว่าไม่เห็น ไม่มีโพย <laughs> คนเราก็ต้องมีโพย ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ตักไปค่ะ ช้อนโต๊ะธรรมดานี่แหละ เนี่ย เนี่ย ตักไปสองช้อนโต๊ะนะคะ พวกจำนวนกรัมเนี่ยเขียนมาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ยีสต์ลงไป สองช้อนชาเหมือนเดิมแหละ มีนาชอบ จบ คนทุกอย่างให้เข้ากัน คุเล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  ใครจะรอให้ยีสต์ทำงานก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าเราไม่รอ ทำไมคุณมีนาไม่รอ ขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจรอ ความขี้เกียจรอ ไข่ไก่นะคะ เบอร์สาม อย่างที่บอกตุรกีของแพงมาก มีไข่ไก่เบอร์สามในซูเปอร์ก็ซื้อไข่ไก่เบอร์สาม หนึ่งฟองค่ะ ใส่ลงไป ถ้าเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งล่ะคะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งก็ตีค่ะ ตีคนให้เข้ากัน ไข่แดงไข่ขาวใส่ไปครึ่งฟอง นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้ว แป้ง คุณมีนารวดเร็วค่ะ แป้งนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งขนมปังก็ได้ ใส่เกลือไปนิดนึง เกลือเนี่ยใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าแป้งอะเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า ต้องลองต้องดูเนื้อแป้งเป็นหลัก คนค่ะ คนเกลือเนี่ยกับแป้งให้เข้ากัน ตัวยีสต์เนี่ยนะคะ ใครจะใช้เป็นยีสต์หวาน ยีสต์จืด ยีสต์สด ยีสต์แห้ง Instant Dry Yeast หรือว่าใครจะใช้เป็น Active Dry Yeast ได้หมด เทค่ะ เทลงไป แผ่นมค่ะ ใช้อย่างอื่นได้ค่ะ ผสมครึ่งหนึ่งกับน้ำ ใช้ใช้ของเหลวอ่ะ ก็คือคืออะไรอ่ะ น้ำเต้าหู้ได้ไหมได้นะคะ น้ำนมอัลมอนด์ได้นะคะ น้ำงาดำปากซอยได้นะคะ น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ค่อยแนะนำนะคะ จะกระด้าง อันนั้นต้องนวดนาน กะทิได้ค่ะ จะหัวหรือหางก็ได้นะคะ หางไม่ต้องผสมน้ำ หัวผสมน้ำ ไม่มีอะไรตายตัว ลองค่ะ เราต้องลองหลายๆสูตร บางคนใช้เบียร์ทำนะ มี เอฟ ซี จากเยอรมันอ่ะ คุณมีนา เบียร์พี่เยอะ พี่ใช้เบียร์ทำ เลิศไหม เลิศ หายไปไหนไม่รู้พี่คนนั้นอะ ยังไม่ได้นะคะ เนี่ย เห็นไหม เพราะมันยังเหลวเกิน ซึ่งมีนาบอกว่ามีนายังบอกไม่ได้ว่ามีนาใช้แป้งเท่าไหร่ ใช้เครื่องนวดได้นะคะ เดี๋ยวขอเติมแป้ง เวลามีนาเติมแป้งเนี่ย มีนาจะเติมทีละหนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ย หนึ่ง สอง เสียงลูกชายดูเองแล้วกัน ตัวนี้ถ้านวดเครื่องจะดีมากนะ ก็คือนวดนะคะ สองนาที สปีดกลางก็ได้นะคะ แล้วก็หยุด สามนาที แล้วก็นวดใหม่อีก สองนาที แล้วก็หยุดทำแบบนี้ประมาณ สามสี่ รอบ เราจะได้ตัวแป้งเนี่ยค่ะ ที่ขึงเป็นฟิล์มที่ทุกๆคนใฝ่ฝัน ไม่ต้องแบบไปพรวดเดียวค่ะ สิบห้า นาที เครื่องเจ๊งกันพอดี เสียดาย เสียดายตังค์ที่ซื้อเครื่อง เราไม่ได้แบบว่าซื้อเครื่องมาแพงซะขนาดนั้น เข้าใจ เข้าใจมีนาใช่ไหม เข้าใจเหตุผลของมีนานะ ขอโทษนะ สายกูรูทั้งหลายบอกฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกเสียเวลา คืออันนี้เป็นสายมือใหม่นะคะ บางคนซื้อเครื่องมาแพง ใช้แป๊บเดียวเครื่องเจ๊งละ เสียดายของ เติม เสร็จแล้วนี่ เอาแค่นี้แหละ คราวนี้เดี๋ยวจะมานวดมือให้ดู เพราะความที่ว่าไม่ได้นวดมือมานาน ที่ปาดแป้งนะคะ ต้องมีนะคะ อ่ะ เราจะรวบรวบแป้งก่อนนะคะ ให้หมดผงแป้ง ถ้าเป็นเครื่องก็นวดไปค่ะ ให้มันหมดผงแป้ง แล้วก็จะใส่เนย ปาดออกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ รวบ ใช้รวบค่ะ อย่า อย่าเอามือไปไอ้นี่มันนะ ใช้รวบ รวบ แป้งจะนุ่มเลยนะ บอกเลยนะ แป้งจะนุ่ม นวดเครื่องได้เลยจริงๆ อยากนวดเครื่องมากเลยอะ แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายท่านไม่มีเครื่อง เนี่ยเขาก็จะติดมือใช่ไหมคะ พอเขาเรานวดจนเขาแบบว่าหมดผงแป้งแล้วนะ ใส่เนยค่ะ เนยเนี่ยจะเป็นเนยเย็นเนยอุณหภูมิห้องก็ได้แต่ไม่ใช่เนยละลายนะหนึ่งช้อนโต๊ะหรือยี่สิบกรัมอาจจะ ไอ้นี่หน่อยนะมันย้อนแสงมีนาก็ไม่รู้จะปรับกล้องยังไง จะให้มันมาทางไหน อืม อืมเพราะว่ามือมีนาเนี่ยมัน มันเปิดเนย มือมีนาเปิดเนยเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรานวดนะคะนวดแบบไหนก็ได้ให้ เนยกับแป้งเนี่ยเขาหายกันเป็นเนื้อเดียวกันนี่บางคนทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก่อนเลย ว้า อย่าไปตะบี้ตะบันนวดทีเดียวนะถ้าไม่ใช่เครื่อง ไม่งั้นตายนะ ไม่งั้นนวดกันไม่ได้นะ นี่ค่ะสับมันก่อน เนี่ยเกาหลีเขาจะแบบว่า เขาชอบปาดนวดกันไปเลยใช่ไหมอย่าอย่าอย่าหาทำ ถ้าแป้งเหลวกว่ามีนาสามารถเติมได้นะคะคือเติมได้อะบอกเลยว่าเติมได้นี่ไงเห็นไหม ปาดค่ะ เนี่ยพอเนยละลายแล้วมันแบบว่า มันไม่ได้ละ ใส่แป้งไปหน่อยนึงคือมันเนยละลายแล้วมันไม่ได้ไงถ้าไม่ใช่นวดเครื่องนะมันไม่ได้ใส่ไปเถอะ ไม่มีอะไรตายตัว อ่ะได้เห็นไหมนวดได้นวดง่ายนวดสบายใจ นวดแล้วสบายใจค่ะ แพ้เนยค่ะใช้อะไรได้คะใช้มาการีนได้นะคะหรือใช้น้ำมันแทนได้แต่น้ำมันเนี่ยก็คือแบบว่าก็นวดนานกว่าเขาหน่อยนึงอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นปะ นี่แบบแบบเนยกับไอ้นี่มันยังไม่เข้ากันนะเอ๊ะมันติดนะโรยค่ะโรยบางๆค่ะโรยบางๆถ้าเราไม่นวดเครื่องนะ โรยไปค่ะเนี่ยให้มันให้เรานวดแล้วมีความสบายใจแต่ว่าแป้งเขานุ่มเห็นไหมคะไม่ใช่แข็ง เดี๋ยวมีนาจะกลับไทย เดี๋ยวจะเปิดคอร์สสอน ทุกคนรอนะ ทุกคนขนแป้งมาเองนะ คือทำไมขนแป้งมาเองไม่ได้งกนะที่ให้ขนแป้งมาเองขนอุปกรณ์มาเองเพราะว่าที่บ้านมีแบบไหนเราทำกันแบบนั้น มีนาเตรียมอุปกรณ์ให้ กลับบ้านไปทำไม่ได้อุปกรณ์ไม่เหมือนมีนาไม่ได้ เธอเตรียมของมาเอง เนี่ยค่ะที่บ้านพี่ใช้แป้งยี่ห้อนี้ค่ะมีแค่นี้ค่ะเอ๊ะทำยังไงดีคะ มาทำกันเข้าใจใช่ไหมเออ จบเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ นวดค่ะ มีนาสรุปแป้งให้นะสองถ้วยตวง แล้วก็โรยไปนิดหน่อย หนึ่งถ้วยตวงครึ่งกับอีกสี่ช้อนโต๊ะประมาณนั้นน่ะก็คือสองถ้วยตวงนั่นแหละนี่ไงเห็นไหม เอ๊ะทำยังไง พักแป้งไหมคะ นี่นะ นวดให้มันแบบว่านาทีสองนาทีนะ พักแป้งไว้ห้านาทีเดี๋ยวเรามานวดกันต่อคราวนี้มันจะนวดง่ายขึ้น มาค่ะมาต่อกันค่ะมีนาก็ทำกับข้าวไปด้วยเห็นไหมคะว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูแป้งเนี่ยใช้แป้งขนมปังยิ่งดีนะคะแป้งไฮกลูเตนก็ดีเพราะว่าเนี่ยเขาจะแบบอย่างเงี้ย จะเอ <laughs> ทำกันต่อเห็นแค่นี้ก็ดีใจกันแล้วใช่ไหมต้องนวดนิดนึงค่ะเวลานวดนะคะเดี๋ยวจะเรียกลูกชายมานวดให้ดูใช่เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขามานวดให้นี่นะคะ ก็จะโรยแป้งไปแบบนี้ น้องยังไม่มาที แต่น้องนวดแป้งเก่งนะ เนี่ยค่ะคือเราตบเบาๆนวดเบาๆนะคะ โยละ เยาวชเยาวชเยาวช ให้น้องมานวดให้ดูค่ะ ไม่จำเป็นต้องถึงเป็นฟิล์มมากเอาแค่แบบ เอาแค่เนียนเป็นพอนี่เนียน อ่างค่ะ ทาน้ำมันเล็กน้อย ค่ะทาน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็พักแป้งค่ะคราวนี้เราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะหาอะไรครอบเอาไว้ เหมือนเดิมค่ะหาที่คลุมแป้งไม่เจอ <laughs> หาย หาอะไรครอบไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ เอาผ้าทาไปชั้นพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะจะสามสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่ากันไปจ้ะ ร้อนมากค่ะ โอ้ยร้อนซะจน เดี๋ยวมีนาเปื้อนไปหมดเลย <laughs> กินข้าวมา นี่ จริงๆพักให้นานกว่านี้ได้นะแต่ไม่พัก ออกมาสักหน่อย นี่ง่ายๆเลยเห็นไหม ตัดเป็นก้อนเล็กๆนะคะก้อนเล็กๆเลยอ่ะเพราะว่ามีนาจะทำเป็นก้อนเล็กๆอีกก้อนก็ได้ไม่ว่ากัน นี่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นก้อนเล็กๆ ก้อนเล็กๆ ตัดอย่างเงี้ยค่ะก้อนประมาณผลวอลนัทอ้าวจบ <laughs> ผลวอลนัทน้องมีนาคะบ้านพี่ไม่มีผลวอลนัทเอาลูกอะไรดีวะลูกเท่านี้เนาะ ลูกเท่านี้ลูกอะไรดีเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเอาแค่ประมาณนี้นะ อ่าหรือก็ตัดนะคะตัดประมาณยี่สิบห้ากรัมถ้าใครแบบว่าอยากได้เท่าๆกันนะคะเป็นตาชั่งแล้วแต่เลยค่ะ มีนาก็ไม่ค่อยชั่งหรอกตัดมันอย่างนี้แหละ เนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะจะอบกับ Air Fryer ให้ดูด้วย แล้วก็อบกับเตาอบธรรมดาให้ดูด้วยนะคะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ก้อนนะคะ อ่ะ ผู้ชายมาพอดี เดี๋ยวคุมไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ลูกชายก่อน เสร็จแล้วนะคะ มีนาจะใส่พิมพ์นี้ ตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะใส่เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืม ตัวที่เราจะใส่เตาอบอะค่ะ จะทาเนยนะคะ เนยจืดเนยเค็มอะไรก็ได้ตัวเนี้ย ใช้มือนะ <laughs> ใช้มือ ทาเนยค่ะ อ่ะ จะมองไม่เห็นกัน มีนาจะใช้ถาดพายค่ะ ทา เนย อยากกินพาย แต่เป็นพายพีชอะ อยากกินทุกอย่างแต่ไม่เคยทำ อ่ะ เรียบร้อย ทาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่จะอบกับเตาอบมีนาทาเนยแล้ว ส่วนตัวฟลอยเนี่ยค่ะ ใครมีฟลอยก็ใช้ฟลอยได้ ฟลอยขอทาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะอบกับ air fryer เนาะ ไม่รู้จะได้กี่ฟลอยอ่ะ ขอทาดูก่อน อืม เสร็จแล้วค่ะ เราจะหยิบก้อนแรกนะคะ ก้อนแรก ก้อนแรกที่เราไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ก้อนแรกที่เรานั่นแหละ ภาษาไทยไม่แข็งแรงนี่เรื่องจริง กลับด้าน เนี่ย กลับด้านเขา รีดให้ยาวๆ เห็นไหมคะว่าเขาจะติด ไม่เป็นไรค่ะ รีดค่ะ รีดแค่เนี้ย เนี่ย รีดให้มีความยาวแค่เนี้ย แค่เนี้ย ขอขอรีดอีกหน่อย อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ เขาเรียกมีนาเรียกแฮมนะ ใครจะเรียก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บาโรน่า เบลแน่ อะไรสักอย่างอ่ะ ก็ช่างเถอะ วางไปค่ะ แต่ว่าให้ตรงเนี้ยให้มันขึ้นมาหน่อยนึง การขึ้นรูปเนี่ยนะคะ สามารถไปดูได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นชีสค่ะ ชีสหั่นครึ่งเนาะ การขึ้นรูปนะ ดูได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ พับครึ่งได้เลยค่ะ แล้วเราก็ม้วนจ้ะ หมุนเลย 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 หมุนแล้วก็จับจีบให้มันแน่นๆ เราก็จะได้แบบนี้จ้ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เก็บตะเข็บให้แน่นนะ ใครชอบความหวานของมายองเนสนะ จะทาไประหว่างชั้นก็ได้นะคะ ตัวนี้ ตัว Air Fryer เนี่ยจะใส่ไปสามก้อน มาเดี๋ยวทำให้ดูอีกก้อนหนึ่ง เนี่ยพอเราหยิบของเขามาใช่ไหมพอเราหยิบมาเราคว่ำค่ะ เอาตรงด้านไม่สวยอะหงายขึ้น แล้วเราก็รีด เนี่ยพอรีดแล้วมันจะติดใช่ไหมไม่เป็นไร เอามือจับแป้งไว้รีด เดี๋ยวไปสอน เดี๋ยวจะไปสอนที่ไทย ไปสอนที่ไทย เดี๋ยวไปสอนที่ไทย <laughs> พูด พูดอยู่นั่นเมื่อไหร่จะกลับ เดี๋ยวจะจองตั๋ว ใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะไม่ว่ากัน ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบลมควัน แบบลมควันก็ได้เหมือนกัน ก็คือวางลงไป นะคะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ แล้วก็พับครึ่ง นะคะ แล้วก็ม้วน ม้วนเลยจ้ะ มีนาต้มมะนาวมะเขือเทศเอาไว้ เก็บนะคะ เก็บตะเข็บเนี่ยให้สนิทสนิท คลึงมันซะเลย นี่ แค่นี้เอง เราก็จะได้เป็นกุหลาบน้อยกอยใจ ใส่สามก้อน เดี๋ยวว่ากัน แค่นี้เอง น่ารัก เหมือนซูชิ แค่นี้ เดี๋ยวเราหาอะไรคลุมไว้แล้วพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ แล้วค่อยอบ อันนี้คือสิ่งสำคัญจ้ะ อันนี้ของแบบเตาอบนะคะ น่ารักเห็นไหมน่ารักมุ้งมิ้ง เราก็เล่นสีหน่อยค่ะ เล่นสีแฮมอะไรพวกนี้นะคะ คือถ้าเราทำทานอยู่ที่บ้านนะนะ ก็คือสับวางหน่อยนึง เพราะว่าเว้นระยะให้เขา เขาเรียกว่าอะไรวะ ให้แป้งเขาอืดอ่ะ อืม มาค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ให้แป้งเขาแบบว่า อืดเต็มเนี่ย อืดเต็มพิมพ์อ่ะ พูดแค่นี้แหละ ไม่พูดมาก เอาแค่นี้ละค่ะ วางเบาๆ เสร็จแล้ว ต้องรีบอบแล้วค่ะ ลูกชายมาเปิดนะ แล้วก็จิ้มจิ้ม ลูกถามเมื่อไหร่จะอบ เอาแค่นี้ละกันค่ะ อุ่นเตาอบนะคะ ที่ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ไฟบนล่างจะอบเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เห็นไหมคะ อยากให้ดูใกล้ๆ กล้องไม่โฟกัสอะเหวี่ยงมันทิ้งได้ไหมกล้องเนี่ย เนี่ย อยากจะเหวี่ยงมันทิ้ง ใครอยากทาไข่ทา ใครอยากทานมทา ใครอยากทาน้ำทา ทำไมคุณมีนาพูดแบบนี้คะ พูดแบบนี้แหละ มีนาทาแต่นมนะคะ ขี้เกียจตอกไข่ใบใหม่ ไข่มันแพง บอกเลย ถ้าทำขาย นะคะ ไข่แดงนะคะ ผสมนมแต่อ่อนๆ ใส่ขวดสเปรย์ ฉีดพ่นให้ทั่วๆ เขาจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความทั่วถึงอะ มีความสวยทั่วถึงอะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอบที่ไฟนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบองศา ไฟบนล่าง มีนาไม่เปิดพัดลม มีนาก็โรยค่ะ โอริกาโน่เนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ น้อง มันเป็นโอริกาโน่สดค่ะ มีนาปลูกไว้ที่ระเบียง ยังไม่เห็นกันใช่ไหม ยัง เพราะว่าระเบียงรกมาก ไม่กล้าโชว์ นี่เสร็จแล้วอบเลยนะจ๊ะ สวยงามอลังฉางปลื้มใจในตัวเอง อบเลย ค่อยๆอบแบบนี้ละค่ะ มาที่ Air Fryer นะคะ จะทานม บีบมายองเนส อะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่เลย มายองเนสเนี่ยนะคะ ใครชอบหวานๆ เอาไปผสมนมข้นนะ ใบโอริกาโนแห้ง ใช้นี่ก็ได้นะ ตัวโรสแมรี่อะค่ะ หรือว่าตัวพาสเล่อะค่ะ ใบหยิกกับใบไม่หยิก หั่นฝอยโรยก็ได้ อบนะคะ Air Fryer หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาค่ะ ตั้ง ห้า นาทีก่อน ดึงออกมาดูแล้วอบอีกรอบอีก ห้า นาที ดูก่อนว่าอบกี่นาที อบเสร็จแล้วนะคะ มีนาอบ ยี่สิบ นาทีนะ เอาบอกเลย ว้าย ตาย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 ร้อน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  คือแล้วแต่สีที่ชอบนะคะ เอาแค่นี้ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเด้อ เราก็จะทานม มีนาทานมนะ คือมันอยู่ที่พิมพ์เรานะคะ พิมพ์มีนานมันเป็นพิมพ์พาย มันเป็นพิมพ์หนา เพราะฉะนั้นระยะเวลาการอบเนี่ย มันจะนานกว่าคนอื่น กว่าความร้อนเขาจะไปถึงไง ใช่ไหม อาจจะอบไฟล่างก่อน พอขนมปังข้างล่างเขาเริ่มเหลือง แล้วเราก็มาเปิดไฟบนไฟล่างพร้อมกัน เข้าใจนะคะ เอาแบบนี้ค่ะ เสร็จละ ก็อย่างนี้เลยนะ นะคะ ดึงขึ้นมา นี่ค่ะ ลูกชายรอกินแล้วนะ จะฉีกให้ เอฟ ซี ดูก่อน บอกลูกชายขอแม่ฉีกให้ เอฟ ซี ดูก่อน นี่แหละค่ะ ความเป็นเยื่อใย ความเหนียวนุ่มนะคะ ถ้าเรานวดนานๆ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ อ้าว เราก็ทำกันได้เช่นเดียวกัน อืม อร่อยจริงๆนะ เติมน้ำตาลทรายขึ้นไปนิด ลงไปหน่อยนะ อีกสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบขนมปังที่มีรสหวานนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย อืม ได้อยู่นะ แล้วมือก็สั่นด้วย แก่แล้วอะไม่รู้เป็นไรมือสั่นๆ เนี่ยค่ะ ไปแล้ว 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 มีความเป็นใยอ่ะ อ่ะ อืม นี่ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะคะ นี่อบยังไม่ถึงสิบนาทีนะ แต่ว่าใกล้และใกล้ถึงแล้ว ก็คือดึงออกมาดูอะค่ะ เห็นไหมคะว่า เขาก็จะมีสีแบบนี้ ใครอยากอบให้สีเข้มกว่านี้หน่อยก็ได้ คือสุกแล้วนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่สุก สุกแล้วจ้า เอาออกมาก็ได้นะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วนะ เอาออกมาเลยไหม air fryer ออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราทานมนะคะ ตอนร้อนๆเนี่ย ทานมเลยตอนร้อนๆ ให้นมเนี่ย มันจะช่วยทำให้ นุ่มลงและ มีความมันขึ้น มีนาจะบอกว่าอะไรดี มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่อบออกมาแล้วชีสเขาจะไม่ละลาย เพราะว่ามันเป็นไฟบน ใครที่อบออกมาแบบเออ ในรูปยังเห็นเป็นชีสชีสอยู่ นั่นชีสไม่ละลาย ใช้ยี่ห้อไหนบอกมีนาด้วยนะ ถ้าทำขนมปังพวกนี้มันก็จะดูสวย อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดู บางคนอุ๊ยตายแล้วไม่ชอบ ฉันชอบให้แบบว่าข้างล่างขนมปังมันมีความเหลืองกับด้านอบเลยค่ะ สำหรับ air fryer เพราะเขาไม่มีไฟล่าง ทุกคนอย่าลืมนะ เข้าใจใช่ไหม คนอ่ะ อ่ะ นี่ไง เห็นปะว่าเขาว่าเขาไม่เหลือง แต่เขาสุก เขาสุก ไม่ใช่ไม่สุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ จะดูว่า มีเมนูอะไรง่ายๆมาฝากกันอีกไปแล้วค่ะ ขอไปดื่มกาแฟก่อนไม่ไหวแล้ว เพิ่งรู้อยู่ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าคนติดกาแฟ พอไม่ได้กินกาแฟแล้ว รู้สึกว่า ชีวิตเนี้ยขาดอะไรไปหลายอย่างเลย น้องตกใจ ไฟส้มมากอะ อ่ะ Nasıl? ซูเปอร์ ดูน้องกิน ขอโทษนะคะ ถ้าน้องกิน Ayak aşağı in aşkım อาเยบ ดูผมสิ <laughs>